ดูก่อนท่านทั้งหลาย ธรรมะนี้เป็นถ้อยคำแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามีเพียงหน้าที่นำมาถ่ายทอด ผู้ใดได้ยินจงตื่นรู้ ผู้ใดได้ฟังจงน้อมรับและปฏิบัติ เพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยจงคุ้มครองท่านทั้งหลาย ให้ดำรงอยู่ในธรรม จนกว่าจะถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน
เกิดมาทำไม พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไร เกิดมาทำไม บางคนเกิดมาแล้วมีความสุข อบอุ่นในครอบครัว บางคนเกิดมาแล้วเจ็บป่วย ลำบากตั้งแต่ลืมตา บางคนเกิดมาแล้วบ่นว่า ฉันไม่เคยขอเกิด บางคนโทษพ่อแม่ โทษโชคชะตา หรือแม้แต่โทษฟ้าดิน แต่ความจริงของการเกิดนั้น ไม่ได้อยู่ที่ใครจะให้ หรือใครจะบังคับ มันคือผลของเหตุปัจจัยที่เราสร้างไว้เอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ชาติปิทุกขา ความเกิดเป็นทุกข์ และตรัสต่อว่า เมื่อมีเหตุนี้ การเกิดจึงมี และเมื่อเหตุนี้ดับ การเกิดก็ย่อมดับ ดูก่อนอานนท์ เราจักแสดงธรรม อันเป็นกฎแห่งเหตุปัจจัยแก่เธอ เธอจงตั้งใจฟังให้ดี อิมัสมิงสติ อิทังโหติ อิมัสสะ อุปาทา อิทังอุปชติ อิมัสมิง อสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะ นิโรธา อิทังนิรุชฌติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ
นี่คือหัวใจของความเป็นเหตุเป็นผลในธรรมะ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ ทุกอย่างเกิดจากเหตุปัจจัย ถ้าเหตุยังมี ผลก็ต้องมี ถ้าเหตุถูกตัด ผลก็ย่อมดับ
แล้วพระพุทธเจ้าจึงตรัสลำดับปฏิจจสมุปบาทว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาส นี่คือวงจรของทุกข์ที่หมุนไม่หยุด เพราะตัณหาและอวิชชาเป็นแรงผลัก ถ้าดับเหตุ วงจรนี้ก็หยุด การเกิดก็ย่อมดับ ดูก่อนอานนท์ การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นยากนักหนอ การได้ฟังธรรมของพระตถาคตยากนักหนอ การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าในโลกยากนักหนอ
โอกาสนี้ประเสริฐ เพราะมนุษย์มีปัญญา พอจะฟังธรรม และปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ เหมือนเต่าตาบอดในมหาสมุทรที่โผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่ง แล้วเอาหัวลอดห่วงไม้เล็กๆได้ โอกาสนี้น้อยเหลือเกิน ครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์เกิดเป็นโอรสกษัตริย์จำได้ว่าชาติปางก่อนเคยเสวยบาปจากการครองราชย์จึงแสร้งทำเป็นใบ้ตลอด 16 ปี เพื่อหลีกหนีบัลลังก์ออกบวชหาทางพ้นทุกข์ นี่คือเตมีชาดก ที่สอนว่าชีวิตมนุษย์ควรใช้เพื่อสร้างทางออกจากทุกข์ ไม่ใช้ผูกพันกับอำนาจหรือกามสุข ดูก่อนอานนท์เราไม่กล่าวการเกิดอีกเลยแก่ผู้ถึงฝั่ง คือนิพพาน เป้าหมายสูงสุดของชีวิตมนุษย์จึงไม่ใช่การเกิดในภพภูมิที่ดี แต่คือการดับเหตุแห่งการเกิดให้สิ้น เปรียบเหมือนคนติดอยู่ในป่าทึบ เป้าหมายไม่ใช่สร้างบ้านกลางป่า แต่ต้องหาทางออกให้ได้ ในวันหนึ่ง พระโพธิสัตว์ในอดีตเลือกจะสละชีวิตเพื่อช่วยผู้อื่น แม้รู้ว่าต้องตาย เพื่อบ่มบารมีแห่งการเสียสละให้เต็มพร้อมต่อการพ้นทุกข์ นี่คือมหาสตชาดก และเพื่อออกจากวัฏฏะแห่งการเกิด พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางสายกลาง ให้ละสองสุดโต่ง กามสุขัลลิกานุโยค และอัตตกิลมัฏฐานุโยค แล้วเดินในมัชฌิมาปฏิปทาคือ อริยมรรคมีองค์แปด เริ่มด้วยสัมมาทิฏฐิ เห็นตามจริงเรื่องอริยสัจสี่ เห็นทุกข์ ขันธ์ห้าที่ยึดถือคือทุกข์ ร่างกายแข็งแรงแต่ก็แก่และป่วยได้ เห็นเหตุทุกข์ ตัณหาสามคือรากของทุกข์ อยากได้ของแล้วทุกข์เมื่อไม่ได้ เห็นความดับทุกข์ ดับตัณหาใจสงบ ปล่อยความโกรธแล้วใจโล่ง เห็นทางดับทุกข์ เดินตามอริยมรรคมีองค์แปด รักษาศีล เจริญสติ ฝึกสมาธิ
ดูก่อนอานนท์ การปฏิบัติมิใช่เพียงฟังหรือจำ แต่ต้องทำให้แจ้ง การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตของตนให้ผ่องใส นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จงอย่าประมาทในกาลเวลา เพราะชีวิตนี้สั้นนัก เพียงลมหายใจเข้าแล้วไม่ออก หรือออกแล้วไม่เข้า ผู้ใดรู้เหตุแห่งการเกิด ดับเหตุแห่งการเกิดได้ ผู้นั้นย่อมพ้นจากความเกิด แก่ เจ็บ ตาย สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ ความเงียบแผ่วเบา เหลือเคียงใจที่ตั้งมั่นในธรรม
ดูก่อนอานนท์ มนุษย์ทั้งหลายเกิดมาไม่ใช่เพียงเพื่อกิน เพื่อใช้ เพื่อเสพสุขแล้วตายไป แต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้ความจริงของชีวิต เกิดมาเพื่อกำหนดรู้ทุกข์ ละเหตุแห่งทุกข์ ทำให้แจ้งความดับทุกข์ และเจริญทางสู่ความดับทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตของตนให้ผ่องใส นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย มีชีวิตอยู่เพื่อทำเหตุให้ดีและชอบ เพื่อสั่งสมบุญและปัญญาให้เป็นสะพานสู่ความหลุดพ้น ไม่ใช่เพื่อเวียนว่ายตายเกิดซ้ำในวัฏฏะแห่งทุกข์ ดูก่อนอานนท์ เป้าหมายของชีวิตนี้มิใช่เพียงความสำเร็จทางโลก แต่คือการชำระกาย วาจา ใจ ให้สะอาด ลดกิเลสที่เผาผลาญใจ และเตรียมใจให้พร้อมต่อการจากไป ดังพระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดรู้เหตุแห่งการเกิด ดับเหตุแห่งการเกิดได้ ผู้นั้นย่อมพ้นจากความเกิด แก่ เจ็บ ตาย ดังนั้น มนุษย์เกิดมาเพื่อใช้โอกาสล้ำค่านี้ ปฏิบัติธรรม ขัดเกลากิเลส ทำจิตให้สงบผ่องใส แล้ววันหนึ่ง เมื่อเหตุแห่งการเกิดสิ้นไป เราจะได้ไม่ต้องเวียนกลับมาอีก
เมื่อได้สดับได้ฟังธรรมแล้ว จงนำไปใคร่ครวญและปฏิบัติ ให้เป็นกำลังใจและแสงสว่างนำทางชีวิต ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย คุ้มครองทุกท่านให้พ้นทุกข์พ้นภัย จนกว่าจะถึงฝั่งพระนิพพาน